ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการปฏิรูปเขตสุขภาพนำร่องเขตสุขภาพที่ 9
2. โรคไม่ติดต่อ 3. ผู้สูงอายุ 4. ระบบหลักประกันสุขภาพ และ 5. การปฏิรูปเขตสุขภาพ 9. นครชัยบุรี 1 ใน 4 เขตปฏิรูปนำร่อง จึงได้ออกแบบระบบและมาตรการ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนการทำงานของเขตสุขภาพนำ OU ที่เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพทุกระดับกับ 3 หมอประกอบด้วย
ไม่ติดต่อเรื้อรังระดับเขตนะคะ โดยนายแพทย์อัครวัฒน์ เพียวพงศ์ภัควัฒน์
มีการคืนข้อมูลเข้ามาในระบบครับ ประวัติ สุขภาพ ข้อมูลนัดหมาย ข้อมูลส่งต่อ หรือแม้แต่หนังสือรับรองการได้รับการวัคซีนก็มาครบ3การ category คนครับ กลุ่มสีเหลืองหรือกลุ่มสีส้ม เพื่อส่งข้อมูลผ่านไปสู่ หมอคนที่2หมอคนที่2เมื่อรับทราบข้อมูลจะมีการเรียกนัดหมายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อาจจะทุก3เดือนหรือทุก6เดือนก็ได้ หมอคนที่2ยังสามารถ ดู Data ต่างๆ ที่อสม.ออกไปทำงานทำให้เราคัดกรองคนต่างๆ ได้ตรงจุดมากขึ้น และกลุ่มคนผู้ป่วยที่ป่วยแล้ว ยังมีการ category คนเป็นกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเหลือง กลุ่มสีส้ม และกลุ่มสีแดง เพื่อส่งคำปรึกษาไปสู่หมอคนที่3ต่อไปครับ หมอคนที่3ถือ mHealth ครับ mHealth จะเป็นตัวที่ช่วยในการดูแลคนไข้ อาจจะก็จะสามารถเห็นข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นได้ครับว่า คนคนนั้นมีภาวะเจ็บป่วยอะไรหรือรับยาอะไรอยู่นะครับ ระบบ AI นี้จะสามารถกรองคนเป็น3กลุ่มครับในคนที่ป่วยกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่
บริการอยู่แล้วนะครับ ก็โดยหลักการนะครับ ก็ผมว่าในเรื่องของการปฏิบัตินะฮะการทำให้มัน conform กับแนวทางการปฏิรูป ซึ่งผมคิดว่าอาจารย์ก็คงย้ายผมพูดคำนี้แหละ <laughs> นะว่าเอานะรับผิด รับให้ไป implement ที่เขตอันนี้ความจริงเขตพวกนี้ผมก็เลือกเองนะครับปฏิรูปมา มันก็ยึกขยักมาหลายทีแล้วนะครับ แล้วก็ มีแนวทางแล้วก็หรือมีแนวโน้มนะครับ ที่จะมีความสำเร็จมากนะตอนนี้ใช้หลักการแบบนี้ คือไม่เอาที่ไม่สำเร็จ คือผมตอนนั้นก็มีการพูดว่าเอาไม่สำเร็จไหมจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะแต่ว่าก็ยังไงก็ผมก็เองก็คิดว่าทำก็ต้องให้ดีให้สำเร็จนะ4 เขตก่อนนะครับ เรื่องการปฏิรูปเนี่ยเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเรื่องการพัฒนาระบบบริการนะครับ ก็มันดูแยกๆส่วนนะครับ แล้วก็ มันก็ไม่สามารถใช้ทรัพยากรของการกระจายอำนาจนั่นแหละ น่าจะเป็นกุญแจที่จะไขทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จขึ้นมา กระจายอำนาจอะไรบ้างครับสุขเนี่ยนะกระทรวงสาธารณสุขก็ยินดีนะครับในการสนับสนุนตั้งแต่ เรื่องของระดับ คณะกรรมการเลขาคณะกรรมการนะครับ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ท่านเลขาธิการสปสช นายแพทย์เสด็จธรรมทัศน์ก็ไปช่วยกันระดมสมองระดมความคิด แล้วก็นับญาติได้จริงๆและนับญาติได้แบบเป็นญาติสนิทด้วยนะครับ เป็นการ ดูแลพี่น้องประชาชนโดยลดการเดินทาง ลดการ มีความ ใฝ่ฝันที่จะมีส่วนร่วมในการ ทำให้เกิดการปฏิรูป ประเทศด้านการสาธารณสุขอย่างเป็นรูปธรรม ผมไม่ได้คุยกับอาจารย์ ผมคิดว่าพวกเราทุกคน ก็แม้กระทั่ง ตัวผมเองซึ่งไม่ใช่แพทย์ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับ นะไม่จบอยู่ที่คำว่าให้บริการที่ดี ให้กับประชาชน ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขรีบผมมาในระหว่างด้านการสาธารณสุข ซึ่งเราก็จะนำร่องกันในวันนี้ 1 4 9 11 จริงไหมครับนำมันทุกเขตนะครับ เป็นผู้ตรวจเหมือนกันเงินเดือนเท่ากันมีสิทธิ์เท่ากันอานุภาพเท่ากัน นะครับ ทุกกรมด้วย ต้องปฏิรูประบบสาธารณสุข เราทำมาแล้วทำมาโดยตลอด เราถึงมาอยู่แบบนี้ได้นะครับ ท่านต้องฉกฉวยโอกาสให้มากที่สุด เรามีอดีตปลัดกระทรวงถึง 3-4 ท่านนะ มาช่วยงาน นะครับ มี ผู้ทรงคุณวุฒิมากมายเต็มใจมาช่วยงาน
5 4 3 2 1 จะเริ่มด้วยนะคะ godunk kick off การปฏิรูปเขตสุขภาพนำร่องเขตสุขภาพที่ 9 อย่างเป็นทางการ ค่ะและสำหรับพิธีเปิดการปฏิรูปเขตสุขภาพนำร่องเขตสุขภาพที่ 9 อย่างเป็นทางการ ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี ค่ะสำหรับนิทรรศการที่นำเสนอนะคะโดยจะเริ่มโดยจะมีเขตสุขภาพสามารถติดต่อได้ที่ งานนิทรรศการของเขตสุขภาพที่ 9 นะคะ และเขตสุดท้ายนะคะเป็นเขตสุขภาพที่ 12 ค่ะ จะนำเสนอในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ